ได้จะได้
เอ้ย
เออได้ได้ แต้มไม่ยอมขึ้น เออ มันก็เราเตะเรื่องเมื่อกี้
นำหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ วันสกอร์
อันก่อนเจ้า
ทีมเลดทีมเลด สามศูนย์ เย้เหรียญทอง
โอ้ดีดี
จัดไป จัดไปชุดเกาะจัดไป เงินรางวัลอีกหนึ่งร้อยบาท
น้อยไปป่ะ
เออ สีแดงสีแดงแจงสีแดงชิ้นสีแดง
แจ๋วแจ๋ว
เอ้ย เออดังๆ สิบเอ็ดต่อสอง เหรียญทองเหรียญทอง ใจเย็นๆใจเย็นๆ ชุดเกาะหนึ่งชุด เงินรางวัลอีกหนึ่งร้อยบาท
เอาชุดใหญ่เลยให้เขา ให้เขาชุด
แถมเลโก้กล่องหนึ่ง สีแดงสีแดง ชินสีแดง เหรียญทองเหรียญทองชิงเหรียญทองสิบเอ็ดต่อสองชินสิบเอ็ดแล้ว ตรงนั้นแหละ สิบสองต่อสี่ เออเออ เออ
เด็กเสื้อสีแดงสวยจัง
อัดข้าวเหนียวมาเต็มที่ อย่าลืมข้าวเหนียวหมูปิ้ง
สีน้ำเงินร้องไห้แล้ว
เอ้ยเอ้ย โอ้โหสิบห้าต่อสิบ ชินได้สิบห้าแล้ว
โอ้ขึ้นมาเร็วมาก เร็ว วันนี้ลูก
อ่าแล้ว
มีผักนิดเดียวไอ้นั่น
จัดไป เออ เน้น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  เน้นเน้นเออ
โอ้ ไล่มาเร็วมาก ไม่ไม่ไหวแล้ว
พักก่อนพักก่อน สีน้ำเงินไม่ไหวแล้วสีน้ำเงินไม่ไหวแล้วหิ้วปีกแล้ว สีแดงรับคำสั่ง ดัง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  เอ้ย
ฮะ
สิบห้าต่อสิบสอง
คู่ต่อสู้อ้วกแล้ว
ฮะ โอ
คู่ต่อสู้อ้วก
้ คู่ต่อสู้มีอ้วกครับ อ้วกแล้ว
คู่ต่อสู้อ้วก ไม่ไหวละไม่ไหวละ พอเถอะพอเถอะสงสารเด็กเขา
คู่ต่อสู้อ้วกแล้วครับ
เออเออ
<laughs>
อย่านี่เลย
โอ้ยสิบห้าต่อสิบสองวินเสียงเหรียญทองเหรียญทอง ชินอยากได้รางวัลชุดกล่อง
เต็มที่เลย <laughs>
ฮะน็อกเลย อย่างนี้สิ
เดี๋ยวแม่บีเอ็มจะเอาหกหกสี่ไปแทงหวยนะ หกหกสี่ ไอดีการ์ด
ใช่ตั้มชินชนะได้เหรียญทอง รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ ชนะไหมเชน แล้วจาวาจาวา อ๋อ
เอาไปพ่อจัดเต็ม
เอาน้องแพรลงก็ได้นะตั้ม ผู้หญิงเยอะมากเลยเด็กผู้หญิงอ่ะ
พ่อชินชินเขามีเงินเพียบ